สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ ชาบูตง โดยสุดยอดเชฟราเมนทีวีแชมเปี้ยน
หลักฐานก็มัดตัว ดูสิใจเต้นรัวก็เป็นกับเธอเท่านั้นงี้แปลว่าไงค่ะ อยู่แค่เนี้ยค่ะ ครั้งที่แล้วโอ้โหร้องเป็นชั่วโมงเลย <laughs> ครั้งนี้ก็แบบ ประมาณ 15 นาที 20 นาทีค่ะ ถ้าพูดถึงเนื้อร้องที่แอนได้ร้องใช่ไหมคะ ก็มันเป็นท่อนที่แบบว่า ไม่เสียงแบบว่าไม่ได้ใช้เสียงยากมากค่ะ เสียงอยู่ในโทนกลางๆอะไรเงี้ย ก็เหมาะสำหรับคนที่ร้องไม่ได้ <laughs> ใช่ก็แบบ แอนก็เหมือนแล้วก็เหมือนให้ร้องคนที่สองเพราะอาจจะด้วยเพราะว่าถ้าหนูร้องคนแรกมันอาจจะเหมือนแบบไม่ดูตู้มอะไรเงี้ยใช่ก็ร้องต่อพี่วินนี่ก็และท่อนในเนื้อร้องก็แบบเขาเรียกว่าไงอะ พูดว่าอะไรดีอะ <laughs> ก็เหมือนแบบเรา เปิดใจให้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยคนข้างๆเธอก็แบบ เปิดใจขนาดนี้แล้วทำไมเธอแบบไม่ตอบรักเราสักทีแต่คือ หนูว่าเนื้อหามันก็ไม่ค่อยตรงกับ character เท่าไหร่ปะ <laughs> คือหนูก็ไม่ใช่คนแบบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็มีส่วนใกล้เคียง หลักฐานก็มัดตัว ดูสิใจเต้นรัวก็เป็นกับเธอเท่านั้นงี้แปลว่าไง
เหมือนผมคาดหวังว่า อ่ะเดี๋ยวจะให้แอนแบบ เหมือนให้เวลาเขาเยอะปรากฏว่า เฮ้ยเขาทำได้ดีกว่าเดิมเยอะแบบพอเวลาฟังแล้วแบบ คือเราจะรู้ได้เลยว่าคนไหนแบบตั้งใจไม่ตั้งใจเพราะว่า เราอยู่ในวันที่เขาแบบ ติดลบอะ แต่วันนี้เราแค่คิดว่าเขาศูนย์ก็โอเคแล้วแต่นี่กลายเป็นเฮ้ยเขาบวกว่ะ
ครั้งนี้ก็ไม่ค่อยกดดันตัวเองเท่าไหร่ค่ะ ก็รู้สึกสนุกมากกว่า ใช่ เข้าไปก็ไม่อยากให้ตัวเองเครียดค่ะ ก็พยายามคุยเล่นกับพี่โปรดิวเซอร์ <laughs> เดี๋ยวกลัวพี่โปรดิวเซอร์ด่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยมุกไปก่อน เดี๋ยวเขาว่าค่ะ ก็ไม่อยากให้ตัวเองเครียดแหละ ก็แบบบิวบิวตัวเองให้มันสนุก
อยู่ด้วยกันเขาก็จะแบบเหมือนเด็กๆง้องแง้งง้องแง้งแต่พอเวลาเข้าห้องอัดอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกแบบเหมือนเขาโตขึ้นเวลา เขาร้องเวลาอะไรเขาแบบเหมือนตั้งใจแล้วก็มีสมาธิแล้วก็แบบ เวลาเราพูดเขาก็ ค่ะค่ะค่ะเขาก็จะพยายามทำ แต่มันก็ยังมีบางจุดที่เขายังไม่ได้ แต่ผมก็บอกเขาว่าเหมือนกับ พยายามจะบอกว่าให้แบบตั้งสติดีๆให้แบบลองไปแบบฝึกอีกนิดหน่อยแล้วก็ เหมือนพักแล้วให้คนอื่นมาร้องก่อน แล้วก็พอครั้งที่สองเขามาร้อง ปรากฏว่าเฮ้ย เขาทำได้ค่อนข้างดีกว่าครั้งแรกเยอะเหมือนกันฮะแล้วก็ เหมือนกับว่า วันนี้แบบ พอดูเขาร้องดูเขาแบบมีความสุขมากกว่าครั้งแรกแบบอย่างครั้งแรกเขายืนเขาก็จะแบบ นิ่งๆแต่วันนี้เขาร้องไปเขาก็ มีโยกมีอะไรมีเต้นไปผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ เหมือนเขาเริ่มเข้าใจกับ การทำงานที่เป็นเพลงมากขึ้น
หลักฐานก็มาตัวดูสิใจเต้นรัวก็เป็นกับเธอเท่านั้นงี้แปลว่าไง
การทำงานเพลงอย่าง เราจะทำให้คนอื่นเขารู้สึก สนุกได้ยังไงในเมื่อตัวเองยังไม่สนุก ผมว่าเขาคงไปตีโจทย์ตรงนี้แล้วหนึ่งเขาเป็นคนเต้นอยู่แล้วแล้วเขาเต้นได้ดีมากได้เจ๋งมากเขาคงไปตีโจทย์ตรงนี้พอวันนี้มาร้องก็คือแบบ เขาก็แบบจะใส่ movement เข้าไปแล้วแบบ พอเราฟังแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันเจ๋งดีคือรู้สึกว่าเขาตั้งใจทำด้วยแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขา present มาแบบ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันนะอย่างที่บอกว่าพอผมมองเขาติดลบไง พอวันนี้มามันไม่ใช่สูตรมันกลายเป็นบวกมันก็เลยแบบ เขาตั้งใจดีเลยครับผม ถือว่าวันนี้ แอน ได้มากเลยครับผม
คาดหวังมากค่ะ <laughs> เพราะว่าเป็นซิงเกิลแรกอะเนาะเราก็อยากให้มันออกมาดีออกมาเป๊ะแบบอย่างที่เราแบบอยากได้ค่ะ แต่มันก็ ไอความที่แบบ อยากให้มันเป๊ะอย่างเงี้ยเราก็ต้องซ้อมหนักอะเนาะซ้อมเยอะๆค่ะ ใช่มันก็เราก็คาดหวังแหละซิงเกิลแรกในชีวิต ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอนก็เข้าห้องอัดเสร็จแล้วนะเพื่อนๆที่คอยติดตามอยู่เนี่ยเห็นไหมความแตกต่างระหว่างรอบแรกกับรอบสองนี่แตกต่างกันยังไงเพราะว่ารอบแรกนี่แบบโอ้โหกดดันมากเลยแต่รอบสองนี่รู้สึกผ่อนคลายขึ้นมามากขึ้นค่ะก็อยากให้เพื่อนทุกคนนะคะติดตามผลงานของพวกเราวง Shuu และก็วง Vamp ด้วยค่ะสำหรับพรุ่งนี้นะคะจะเป็นพี่ๆคนไหนที่เข้าห้องอัดก็ฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ ชาบูตง โดยสุดยอดเชฟราเมนทีวีแชมเปี้ยน
คนอะไร คนอะไรไม่เข้าใจ คนอะไรไม่เข้าใจไม่เข้าใจจริงๆ
พี่ว่าเราเข้าใจแล้วแหละ ว่ามันเป็นสามพยางค์
คนอะไร
คนอะไรคนอะไรเนี่ยเราจะร้องคนอะไรไรเนี่ยแต่พี่คนอะไร
คนอะไร คนอะไร
เนี่ยมันไม่
พี่หนูมีปัญหากับคนอะไรอะตั้งแต่รอบที่แล้วพี่รู้ป่ะหนูร้องคนอะไรเป็น
คนอะไร
3,000 รอบแล้วหนูเข้าห้องอัด3 รอบหนูไม่ผ่านเพราะอีคำนี้แหละคนอะไร คนอะไรอะ